สถาบันการสร้างชาติมีการจัดประชุม ICPDN 2024 นะคะ มีการระดมผู้ทรงคุณวุฒิทั่วโลกถกเรื่องสันติภาพในโลกแห่งความเหลื่อมล้ำค่ะ โดยสถาบันการสร้างชาตินานาชาติร่วมกับองค์กรพันธมิตรระดับโลกนะคะ จัดการประชุมนานาชาติว่าด้วยสันติภาพ การพัฒนาและการสร้างชาติ 2567 ในหัวข้อสันติภาพในโลกแห่งความเหลื่อมล้ำ โดยการประชุมนั้นมีนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้เกียรติกล่าวปาฐกถาเปิดการประชุม โดยมีผู้นำและผู้ทรงคุณวุฒิระดับสูงร่วมกล่าวปาฐกถาด้วย อาทิสตีฟ คิลลี่ ประธานสถาบันเศรษฐศาสตร์และสันติภาพ คุณตวกุลกรมาน ผู้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ประจำปี 2554 สำหรับวัตถุประสงค์หลักของการจัดประชุมในครั้งนี้คือการระดมความคิดเห็นและนำเสนอผลงานวิชาการล่าสุดจากนานาชาติ เกี่ยวกับการสร้างสันติภาพในระดับชุมชน ประเทศและระดับโลก โดยเน้นการทำความเข้าใจระหว่างสันติภาพและความเหลื่อมล้ำของโลก ผ่านการระดมความคิดจากผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการ นักกิจกรรม และผู้นำจากทุกภาคส่วน โดยการประชุมนี้จะหารือแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน ค้นหากลยุทธ์นวัตกรรมในการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน ทั้งยังเป็นการส่งเสริมความยุติธรรมทางสังคม และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม แบ่งปันมุมมองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างครอบคลุมและบูรณาการ เพื่อสร้างสันติภาพที่แท้จริง นอกจากนี้การประชุมยังยืนยันถึงศักยภาพในการเปลี่ยนแปลง และสนับสนุนความพยายามร่วมกันในการสร้างโลกที่ทุกเสียงได้รับการรับฟัง ทุกชีวิตได้รับการให้คุณค่า และสันติภาพดำรงอยู่อย่างยั่งยืน ซึ่งมีผู้นำผู้บริหารระดับสูง ผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการและผู้สนใจกว่า 2,500 คน ทั้งออนไซต์และออนไลน์จากทั่วโลกเข้าร่วมการประชุมค่ะ